เอาว่าไงหนู
เอา
มีซิดไหม
อะไรนะมีอะไรนะ
จะใจ
มีซิดไหม
พูดอะไรวะเนี่ย
มิดชิดไหม
อาจารย์ถามว่าแต่หนูไม่ชี้ได้ใด
อ๋อมิดชิดไหม ฮะ
ได้ครับมาถามว่ามีซิดไหม
อะไรมิดชิดมิดชิดมีใดอะไรวะเนี่ย
ฮะหนูบอกว่าหนูพูดหนูสองคนเด็กหนูไม่ชี้ได้ไง
พวกหนูสองคนดูมิดชิดเหมือนยาย
ไม่ใช่ถามว่าพ่อหนูมีซิดไหม
อ้า
แต่งตัวมีซิดหรือเปล่า
อ๋อมีซิดไหมก็หนูจะนั่งยืนก็ได้เหมือนกันนะแล้วแต่หนูดิ
ไอ หนูบอกว่าเด็กหนูไม่ชี้หรือเปล่า
อ๋อแต่งตัวมิดชิดมีเป่า
หนูมีแล้วหรือเปล่าวะ
หนูมีเดฟเปล่าไม่ใช่รู้เหรอลุงไม่มีอะเดฟไม่ค่อยใส่หรอกเพราะมันรัดไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใส่ไม่ใส่แล้วจะเอาอะไรอะกลืนตับอย่างเดียวเหรอ
ตัง
ไอ้หนูนี่ปัญหาเยอะเนาะอะไรหนูยังไงเนี่ย
คุณดูนั่นแหละปัญหาเยอะมากเลย
เอ้าอะไรของหนูวะเนี่ยเฮ้ย อย่าคำไม่ตกฟากไอ้ซูจัดการสิ
ป้าก็เจ็บ
ซู
คุณนะ
สิ
ดูสิพูดไม่รู้เรื่องอะเนี่ย
คุณนะอย่าทำหนูจริงๆเหรอ
ซูจัดการสิพูดไม่รู้เรื่องซูจัดการสิคุยดิ
พี่คุณ
คุยสิ
คุณดู
พี่เฉิน
ว่าไงซู
สองคนนี้เขาเป็นหลานพี่เฉินนะ
สองคนนี้เป็นหลานไอ้คุณ
ใช่หลานพี่คุณ ใช่
ครับหนูเป็น หลานทุนตาอาคุยนะ
หลานคุณตาอาคุณ
เอาคุย
ได้คุณก็สติไม่ค่อยจะดีอยู่นั้นด้วย ไปหลานส่วนไหนของมันเนี่ย
แต่ว่าหนูไม่ใช่ครับ
หนูไม่ไส้งั้นลุงขอกลืนอย่างเดียวแล้วกัน
ไม่กินไส้เหรอกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้องกินไส้นะ
เออ เขาไปกินไส้ไอ้บางจัดการดิแล้วลุงขอไปกลืนอย่างเดียวแล้วกันชาม
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ
ก็ไม่ไส้ก็ไม่ไส้ก็กลืนอย่างเดียวไงจะเอาอะไรอีกเนี่ย
เอาไม่ไส้เอาอะไรเอาอะไร เอาหมูเอาอะไรเอาหมูล้วนเหรอ
ไม่ใช่ หมายถึงไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ไม่ไส้ไม่ไส้แล้วจะเอาอะไรก็บอกเขาไม่เครื่องในไปเลยสิ
ก็บอกเขาเอาหมูล้วนไปสิเอาไข่
เออก็มันจะไม่ไส้ไม่ไส้เออ
ฟองนึง จะเอาอะไรเนี่ย
ก็บอกเขาไปเลยเขาวหลังเอาไม่เครื่องในแค่นั้นเขาเออเขาก็รู้เออไม่เครื่องในไม่ใส่หมด
แต่ว่าหนูแต่งตัวมีซิดแล้ว
ก็ถูกต้องก็หนูจะนั่งจะยืนก็แล้วแต่หนูไม่ต้องอินเตอร์ก็ได้จะ sit
ไม่ใช่หนูแต่งตัวมีซิดแล้ว
อ่ะ อ่ะงั้นลุง stand up แล้วอ่ะ หนูนี่ตลกนะไอ้พวกหนูพวกสองคนเนี่ย
อันนั้นพุทธศาสนาไปไหนครับ
แม่งเอ้ยพูดก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเสือกพูดซะรัวเลย ไปดูอีกทีดิ
ฮะ หนูถามว่าคุณลุงจะเจน้ำไปไหน
ไม่เอางี้ทำเสียงปกติให้
อะไรของหนูวะเนี่ย
ทำเสียงปกติให้คนละ5,000นะ เสียงปกติเลยอะ
ฮะ
เออเอาคุยให้รู้เรื่องอ่ะพูดให้มันรู้เรื่องอ่ะฟังรู้เรื่องอ่ะ
เออปกติเอาปกติเอาให้คนละ5,000นะ
คุณลุงตีค่าของหนูเป็นราคาไม่ได้หรอกนะเพราะหนูเป็นเด็กในต้องเป็นเด็กไง
ไม่ใช่อยากได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่งไงตีค่าเป็นมูลค่าถูกไหม
ไม่ได้ คนดู มีซิดแล้วขอตัง
ไม่ก็ก่อนหนูเจอหนู sit แล้วรู้แล้วว่าหนูจะ sit อ่ะแต่ลุง stand up อยู่ไงเอาหนูจะเอาอะไร
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใส่แล้วจะเอาอะไรก็พูดสิก็บอกข้างหลังก็บอกไม่เอาเครื่องในไปสิเออ
มันบอกว่ามาปล้นตั งมาป้อน
หนูต้องมาป้นตังหนูมีไฟขายหนูป้น
ยายยายยายดูเดี๋ยวตามพอดยายเดี๋ยวตา
เอาตังมาหนูไม่มีตังค์กินข้าว
เดี๋ยวซื้อข้าวซูซื้อข้าวให้พี่หน่อยสิเอาจัดมาให้สัก10 จานสิเดี๋ยวพี่เอาตังค์ให้ซู ออกไปก่อนออกไปก่อนพี่เอาให้
มีคนมาซื้อกัญชา
คนละ10 จาน
กูขายยาแล้วหน้าตา
ไอ้เหมียว
ยาได้ไงอะ
เดี๋ยวมึงเคลียร์สิน้าสวัสดีครับน้า
ใครซื้อกูจำบ้าเปล่ากูไม่
น้าดูเด็กสองคนนี้สินะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะพวกนี้คือใคร
เนี่ยมาเดินมาบอกผมไม่ไส้ไม่ไส้ผมก็บอกอะไรวะไม่ไส้แล้วจะเอาอะไร
ไม่ใช่
ใครเนี่ย
เขาบอกว่าให้หนูแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเขาจะให้ตังค์แล้วหนูก็ได้บอกเขาว่าหนูแต่งตัวมิสซิสแล้ว
พวกมึงใครเนี่ย
หนูดูหมามีลิซ่าครับ
หนูดูป๊าป๊าโนดิน
อะไรเนี่ย
ลิซ่าแบ็คพิงค์เหรอ
หนูบอกแบบปูนเหรอโนดิน
ถอดรองเท้าหน่อยได้ไหมหนูผมยาวอ่ะ หนูผมยาวถอดรองเท้าหน่อยได้ไหม
พี่เฉินเรียกอะไร
ตัวเอาให้เด็กๆเลยนะให้เด็กๆเลยนะคนละ5 ชามอะ
อ๋อ
ไอเหยียบกระเดือกมึงน่ะ อะไร
เลขอะไรครับเลขอะไร
เออถอดรองเท้าก็จบไหนดูหน้าชัดสิ
หายไหมครับ
อายุเท่าไหร่
10หนูเพิ่ง13 ขวบเมื่อวาน
13 ขวบหน้ายังแก่เลย
อ๋อ ดูไม่ได้ดูด้วย
เฉินคนนี้แหละเฉินคนนี้แหละเฉินข้างหลังมึงอะคนนี้แหละ
ไหนวะ
อายุ34หน้าขนาดนี้ก็โอเคแล้ว
อ้าวสวัสดีครับ
พี่เฉินครับพี่
ครับ
คุยด้วยหน่อยครับ
ได้แป๊บนึงได้ป่ะแป๊บนึงได้ป่ะขอเคลียร์นี้แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ได้ครับพี่ได้ครับ
ฮะ
1 2 1
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นาศิลาสวัสดีครับ
ดูมีปีกเหรอ